สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของสาวพิมรี่พายกับอดีตนายกรัฐมนตรีโทนี่ทักษิณนะครับจากกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมเสวนาในคลับเฮ้าส์โดยตอนหนึ่งว่าทักษิณได้พูดถึงประเด็นภายในเรือนจำว่าเขามีสนามฟุตบอลมีโรงอาหารเราสามารถเปลี่ยนแปลงมาเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวได้หรือไม่หรือถ้าตั้งมันแพงก็ให้ไปขอพิมรี่พายตั้งให้ทำให้สาวพิมรี่พายต้องออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวระหว่างไลฟ์สดขายของว่าขออย่าลากเธอเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็เป็นตอนหนึ่งช่วงตอนขายของนะครับแล้วก็ช่วงเย็นวันเดียวกันสาวพิมรี่พายก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวอีกครั้งว่าเมื่อช่วงเช้าสาวพิมรี่พายได้ซื้อของไปบริจาคซึ่งเป็นอุปกรณ์การแพทย์นะครับเธอซื้อไปแล้วก็ไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์ด้วยแค่ต้องการช่วยเหลือหลังบ้านซึ่งซื้อของหมดไปประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับแค่คุณทักษิณพูดถึงเธอ5วินาทีเมื่อคืนของวันนั้นนะครับของที่เธอจะบริจาคนะครับถูกส่งไปในช่วงตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นนะครับโดยที่ไม่ประสงค์ออกนามแต่หน่วยงานนั้นขอให้เธอเอาของกลับมาไม่ขอรับของบริจาคจากเธอกลัวว่าจะมีปัญหานี่แค่คุณทักษิณชมสาวพิมรี่พายแค่5วินาทีเท่านั้นเองนะครับยังส่งผลกระทบขนาดนี้ ยิ่งคุณทักษิณพูดถึงเธอ5วินาทียังมีเอฟเฟกต์มากขนาดนี้ท่านพูดขบขัน กดดันรัฐบาลแต่ทำให้เราซวยซึ่งเดือดร้อนจากคำพูดของท่านจริงๆรอบนี้พูดถึงพิมพ์แล้วฉันจะอยู่อย่างไงอันนี้เป็นประโยคที่สาวพิมรี่พายออกมาพูดนะครับ หลังจากนั้นทักษิณชินวัตรก็ได้ออกมาขอโทษสาวพิมรี่พายว่าถ้าหนูไม่สบายใจลุงขอโทษไม่ต้องการดึงหนูเข้ามาเกี่ยวการเมืองเพียงแค่ยกตัวอย่างให้รัฐบาลเห็นถึงความสามารถของเธอซึ่งล่าสุดทางด้านเพจดังก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวว่า ท่านกับเธอคนละเบอร์กันจริงๆเขาระดับไหนแต่เขายังขอโทษที่ขอโทษไม่ใช่เพราะว่ากลัวเธอด่าแต่ขอโทษเพราะเขามีวุฒิภาวะและความคิดมากกว่าเธอคนรักและคนติดตามเขาเกือบทั้งประเทศเขารวยล้นฟ้าเขายังไม่เคยพูดดูถูกคนขนาดเธอเลยบ้างก็บอกว่ามวยคนละรุ่นในการช่วยเหลือประชาชนพิมรี่พายยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะไม่จำเป็นต้องทำตัวแรงไปทุกเรื่องเพราะถ้าไม่ระวังตัวและหลงตัวเองมากเกินไปอนาคตก็อาจจะจบไม่สวยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ประโยคที่ทางด้านชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นถึงเธอกันนะครับ